ครูปอนด์พาเที่ยวไทย สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้ในหน่วยรักเมืองไทย สำหรับวันนี้นะครับ ครูพี่ปอนก็จะพาเด็กๆไปผจญภัยในประเทศไทยนั่นเอง เย้เย้เย้ ถ้าเด็กๆคนไหนพร้อมแล้ว ก็ให้ตามครูปอนขึ้นรถโรงเรียนมาเลย ประเทศไทยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าราชอาณาจักรไทย เดิมนั้นมีชื่อว่าสยาม ธงชาติของประเทศไทยมีทั้งหมด 3 สี สีแดงคือชาติ สีขาวคือศาสนา และสีน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์ ลักษณะของภูมิประเทศ ประเทศไทยมีลักษณะคล้ายรูปขวาน ในประเทศไทยมีทั้งหมด 6 ภูมิภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ สัตว์ประจำชาติไทยคือช้าง ดอกไม้ประจำชาติไทยคือดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณบ้านเรานั่นเอง อาหารของคนไทยก็จะมีตั้งแต่ผัดไทย ต้มยำกุ้ง เป็นต้น ส่วนของหวานก็จะมี ขนมสาคู ขนมหมก ขนมทองหยิบทองหยอด นั่นเอง โดยนิสัยของคนไทยเป็นคนที่ยิ้มง่ายไหว้สวย เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของแต่ละภูมิภาค เริ่มกันที่ภาคอีสาน ส่วนมากคนจะทำการเกษตร อย่างเช่น การปลูกข้าว ปลูกพืชไร่สวน และการทำนา ภาคเหนือ คนส่วนใหญ่จะทำการเกษตรบนที่ราบสูง ปลูกชาขาย ภาคกลาง คนส่วนมากจะทำนาเกลือ และก็งานอุตสาหกรรมเป็นหลัก และภาคใต้คนส่วนมากจะชอบทำการประมง เพราะมีพื้นที่ติดกับทะเล และก็ยังปลูกสวนปาล์มอีกด้วย เป็นไงกันบ้างครับเด็กๆ ได้ความรู้กันเยอะเลยทีเดียวเชียว แต่ก่อนจากกันวันนี้ ครูพี่ปอนก็มีเกม challenge มาให้เด็กๆได้เล่นกัน เด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เอามือวางไว้บนตัก แล้วยืดตัวตรง ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ ไปเล่นเกมกันเล ย ภาพใดคือธงชาติของประเทศไทยครับ ติ๊กตอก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  แทนแทนแทนเก่งมากครับมันคือภาพที่สองนั่นเอง ข้อต่อไปข้อใดคือสัตว์ประจำชาติไทย 1หรือ2หรือ3ดีนะ ปิ๊งปอง ภาพที่1ช้างนั่นเองครับ ข้อที่3ภาพใดคือดอกไม้ประจำชาติไทย ดอกไหนดีนะดอกไหนดีนะ ภาพที่3นั่นเองครับ เก่งมากๆเลย มาถึงข้อที่4ภาพใดคือขนมไทย โอ้ยอันไหนนะเนี่ยน่ากินไปหมดเลย ถูกต้องแล้วครับคือภาพที่1นั่นเอง เด็กๆคิดว่าภาพใดคือการทำงานของคนภาคอีสาน ภาพไหนดีนะ ถูกต้องแล้วครับภาพที่หนึ่งนั่นเองโอ้ยคนกำลังทำนาเลยเห็นไหมครับภาพต่อไป ภาพใดคือการทำงานของคนภาคใต้ ภาพไหนดีภาพไหนดีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากภาพที่หนึ่งนั่นเองเห็นไหมเอ่ยคนกำลังทำการประมงตกปลาอยู่เลย ภาพต่อไปภาพใดคือการทำงานของคนภาคกลาง ภาพไหนนะ ดูดีๆนะ ถูกต้องแล้วครับภาพที่หนึ่งนั่นเอง และข้อสุดท้ายภาพใดคือการทำงานของคนภาคเหนือข้อนี้ไม่ต้องเดาเลยครับเด็กๆตอบได้ทันทีเลยปิ๊งปองปิ๊งปองภาพที่สามนั่นเอง ปรบมือให้ตัวเองเป็นไงกันบ้างครับเด็กๆสนุกไหมครับ ถ้าเด็กๆสนุกอย่าลืมนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ กลับไปทบทวนด้วยล่ะ ประเทศของเรานั้นต้องรักษาไว้ให้ดี เด็กๆต้องรู้จักรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ต้องเป็นเด็กดีของประเทศชาติและคุณครู และที่สำคัญต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนแล้ว ต่อไปเด็กๆก็ไปนั่งประจำที่เตรียมตัวทำงานในตอนต่อไปได้เลย สำหรับวันนี้ ครูพี่ปอนขอกล่าวคำว่า วันนี้หมดเวลา บายบายนะเธอ คิดถึงเธอเสมอ โบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ บายบาย ศีรษะ หัวไหล่ กางแขน ชูมือ ขอบคุณครับ